ชายหนุ่มที่เคยหลงผิด ยอมแลกความรักของแม่กับสมบัติแต่โชคชะตากลับพลิกผันจนเขาได้เรียนรู้คุณค่าที่แท้จริงของความรักครอบครัวและการให้อภัยเรื่องราวเข้มข้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดความสุขความอบอุ่นและบทเรียนชีวิตที่จะทำให้คุณน้ำตาซึมและหัวใจเต้นแรงไปจนถึงวินาทีสุดท้าย ลูกชายวางแผนเงียบ เขาบอกแม่ว่าจะพาไปพักผ่อน แต่รถที่ควรจะตรงไปบ้านพักตากอากาศ กลับเลี้ยวเข้าสู่ประตูเหล็กของสถานดูแลผู้สูงอายุ กลิ่นยาฆ่าเชื้อจางๆคลุ้งไปทั่วทางเดิน เสียงรถเข็นเสียดสีกับพื้นเงียบงัน แม่หันไปมองลูกชาย แววตาเต็มไปด้วยความสับสน ทำไมมาที่นี่เสียงแม่เบาหวิว ลูกชายกลับเพียงยิ้มฝืน เอกสารในมือถูกยื่นต่อเจ้าหน้าที่ ชื่อของแม่ถูกจดลงในสมุดรับเข้า แม่ถูกพาเดินผ่านห้องยาว หน้าต่างบานใหญ่ปิดม่านทึบ แสงแดดลอดเข้ามาเพียงเล็กน้อย หัวใจแม่เต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา บ้านที่สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของเธอ ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ลูกชายรีบกลับออกไป ปล่อยแม่ยืนเดียวดายกับกลิ่นฝุ่นและความเงียบ หกเดือนผ่านไปอย่างเชื่องช้า แม่เริ่มปรับตัวในที่แห่งนั้น แต่ก็ไม่ลืมรสชาติของการถูกทรยศ เธอเก็บความเจ็บปวดไว้ลึกที่สุด วันที่แดดจัดเสียงเครื่องยนต์ดังก้อง รถหรูสีดำเงาวับเคลื่อนเข้ามาในลาน พนักงานรีบออกมาต้อนรับ ทุกสายตาหันไปยังประตูที่กำลังเปิดออก แม่ก้าวลงมาพร้อมรอยยิ้มสงบ เธอไม่ได้สวมเสื้อผ้าเก่าๆแบบเมื่อก่อน แต่เต็มไปด้วยความสง่างาม ลูกชายที่ยืนอยู่ใกล้รั้วถึงกับตัวชา เขาไม่เชื่อสายตาตัวเอง แม่ถูกเชิญขึ้นรถคันหรูอีกคันที่รออยู่ เสียงประตูปิดดังแน่น ขบวนรถแล่นออกไปท่ามกลางฝุ่นควันและความตะลึงของลูกชาย หัวใจเขาเหมือนถูกบีบจนเจ็บ ภาพแม่ที่เคยไร้ที่พึ่งกลับกลายเป็นภาพของคนที่มีอำนาจและความมั่นคง เขายืนนิ่งมองตามแสงไฟท้ายรถที่หายลับไปในถนนใหญ่ ลมหายใจลูกชายหนักอึ้ง เหงื่อผุดเต็มหน้าผากแม้แดดใกล้ลับขอบฟ้า เขารู้สึกเหมือนกำแพงที่สร้างไว้ด้วยความโลภ กำลังพังถล่มลงมาตรงหน้า เสียงเพื่อนบ้านซุบซิบ ทุกคนเห็นข่าวในโทรศัพท์ มีภาพแม่ยืนข้างชายหนุ่มใส่สูท พร้อมป้ายมูลนิธิการกุศลที่ใหญ่โต แสงแฟลชจากกล้องสื่อมวลชนสาดส่อง รอยยิ้มของแม่เต็มไปด้วยพลัง เธอไม่ใช่ผู้หญิงชราโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ลูกชายกำมือแน่นจนสั่น ความหวังที่จะครอบครองบ้านและสมบัติ กลับกลายเป็นเถ้าถ่านในพริบตา หัวใจเขาเต้นถี่เหมือนจะขาดลมหายใจ เขาก้าวถอยหลังจากรั้ว สายตาหลายคู่จับจ้องด้วยความดูแคลน เสียงหัวเราะบางเบาจากคนแถวนั้น ยิ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกเหยียบซ้ำ ในอกเขาแผดเผาไปด้วยความอับอาย ภาพแม่บนจอทีวีในร้านใกล้ๆกำลังยิ้มพร้อมจับมือกับผู้บริหารใหญ่ เสียงปรบมือดังก้องในห้องแถลงข่าว ลูกชายยืนนิ่งเหมือนถูกตรึง โลกที่เขาคิดว่าควบคุมได้ กลับพลิกกลับด้านในพริบตา เขากระพริบตาแรงๆแต่ภาพตรงหน้ายังชัดเจนไม่หาย เสียงเครื่องยนต์รถหรูยังสะท้อนอยู่ในหัว ทุกครั้งที่กระพริบตาเขาเห็นแสงไฟท้ายสีแดงว่าผ่าน เหมือนคมมีดกรีดลึกลงกลางใจ ความเงียบรอบตัวกลับดังยิ่งกว่าเสียงตะโกน ในอกของเขารู้สึกหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ภาพแม่ที่ยืนสง่าท่ามกลางผู้คน ตัดกับภาพที่เขาจำได้ตอนแม่ร้องขอไม่ให้ทิ้ง ความแตกต่างนั้นราวกับตบหน้าเขาอย่างแรง เขาเดินโซเซกลับเข้าบ้าน ประตูไม้ที่เคยภูมิใจว่าครอบครองได้ ตอนนี้กลับเย็นชาเหมือนกำแพงไร้ชีวิต ทุกห้องเงียบว่างไม่มีแม้เสียงหัวเราะที่เคยคุ้น กลิ่นฝุ่นเก่าอบอวลในอากาศ เฟอร์นิเจอร์หรูหรากลับดูแข็งกระด้าง เขาเอื้อมมือแตะโต๊ะกลางห้อง แต่ความรู้สึกคือความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจ เสียงนาฬิกาแขวนดังติ๊กตอก ทุกวินาทีเหมือนตอกย้ำความผิดพลาด เขาทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ เมื่อมองออกไปยังความมืดที่กลืนกินนอกหน้าต่าง ภาพแม่ในชุดใหม่สง่างามยังวงเวียน รอยยิ้มของเธอเป็นเหมือนเงาไล่ล่าที่หนีไม่พ้น เขากัดฟันจนเลือดซึมในปาก แต่ก็ไม่อาจหยุดเสียงในหัวที่ดังขึ้นเรื่อยๆแม่ไม่ได้ต้องการบ้านแม่ต้องการเพียงลูกชายที่ซื่อสัตย์ ประโยคนั้นก้องชัดในใจ เขายกมือปิดหูแน่น แต่ความจริงยังแทรกเข้ามาไม่หยุด ดวงตาเขาแดงก่ำ น้ำตาเริ่มเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว ไหลรินลงบนแก้มที่เต็มไปด้วยความเครียด เหมือนร่องรอยของบาปที่ชำระไม่ออก ลมกลางคืนพัดลอดเข้ามาทางหน้าต่าง ผ้าม่านสั่นไหวเสียงกรอบแกรบเบาๆเขาสะดุ้งทุกครั้งที่ผ้าเคลื่อนไหว เหมือนมีเงาของแม่ยืนอยู่ตรงมุมห้อง กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิ ที่แม่เคยชอบวางไว้บนหิ้งพระ เหมือนลอยเข้ามาแตะจมูก ยิ่งทำให้หัวใจเขาหนักและจมลึกลง เขายกมือกุมหัวแน่น ภาพในความทรงจำย้อนกลับมา วันที่แม่ยืนตักข้าวให้พร้อมรอยยิ้ม วันที่แม่ซักผ้าและร้องเพลงเบาๆตอนนั้นเขามองข้ามทุกอย่าง คิดเพียงแค่สมบัติและบ้านหลังนี้ แต่ตอนนี้บ้านกลับเงียบเหมือนสุสาน ความอบอุ่นที่เคยมีหายไปจนหมดสิ้น เขาเดินไปที่ห้องของแม่ เปิดประตูออกอย่างช้าๆ กลิ่นเก่าๆที่คุ้นเคยยังหลงเหลือ บนโต๊ะยังมีผ้าพันคอผืนโปรดวางอยู่ เขายกมันขึ้นมากอดแนบอก เหมือนกำลังอ้อนวอนขออภัย แต่น้ำหนักของความผิดทำให้เขาแทบยืนไม่ไหว เสียงหัวใจเต้นแรงสะท้อนก้องในห้องว่างเปล่า เขาทรุดตัวลงข้างเตียง พื้นไม้เย็นเฉียบซึมเข้ามาถึงกระดูก มือสั่นระริกกอดผ้าพันคอแน่น เหมือนเป็นเศษเสี้ยวเดียวที่เหลือจากแม่ เงาสะท้อนในกระจกริมผนัง เผยภาพชายหนุ่มที่ดูแก่เกินวัย ใบหน้าซีดเซียวเต็มไปด้วยริ้วรอยความเครียด สายตาขุ่นมัวเหมือนไร้ทางออก เขาพึมพำเรียกชื่อแม่เบาๆ เสียงนั้นสั่นพร่าเหมือนเด็กหลงทาง ทุกพยางค์ที่ออกมาทำให้เจ็บลึก เหมือนบาดแผลถูกกรีดซ้ำไม่หยุด เสียงหมาเห่าดังขึ้นจากถนนด้านนอก ยิ่งทำให้ความเงียบภายในบ้านน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เขาหันขวับไปทางหน้าต่าง แสงไฟจากรถที่แล่นผ่านส่องวาบเข้ามา หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนถูกล่าจากเงามืด เหงื่อไหลลงขมับจนชุ่มเสื้อ ความคิดตีกันวุ่นในสมอง ทั้งความโลภความกลัวและความเสียใจพันกันจนยุ่งเหยิง เขาเอามือทุบอกแรงๆ เหมือนอยากให้ความอึดอัดหายไป แต่เสียงสะอื้นกลับดังขึ้นแทน ก้องสะท้อนทั่วห้องที่ไร้ใครตอบกลับ เสียงสะอื้นของเขาดังก้องในห้องเงียบ เหมือนเสียงนั้นสะท้อนกลับมาหลอกหลอนตนเอง ทุกหยดน้ำตาตกกระทบพื้นไม้ ราวกับบอกเล่าความผิดที่ไม่อาจลบเลือน เขาเงยหน้าขึ้นมองเพดาน แสงไฟสีเหลืองสลัวส่องลงมาอย่างอ่อนแรง หลอดไฟกระพริบวูบวาบ เหมือนจะดับลงทุกเมื่อ หัวใจเขาเต้นถี่ไม่เป็นจังหวะ ความว่างเปล่าเริ่มกัดกินความคิด เขาเริ่มสงสัยว่าตนเองกำลังถูกลงโทษ หรือเป็นเพียงเงาของความรู้สึกผิดที่ลุกลาม เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดเจนขึ้น ติ๊กตอกติ๊กตอก แต่ละวินาทีเหมือนตอกย้ำโทษทัณฑ์ ยิ่งฟังก็ยิ่งทำให้ลมหายใจติดขัด เขาลุกขึ้นยืนอย่างโซเซ เดินไปยังลิ้นชักข้างเตียงของแม่ มือสั่นขณะค่อยๆดึงมันออกมา ภายในเต็มไปด้วยของเล็กๆที่แม่เคยเก็บไว้ จดหมายเก่ารูปถ่ายที่ขอบเริ่มเหลือง และกล่องไม้เล็กที่ถูกห่อด้วยผ้าขาวสะอาด เขาหยิบมันขึ้นมาเปิดฝาออกอย่างระมัดระวัง ข้างในมีสร้อยเส้นหนึ่งวางอยู่ สร้อยนั้นเรียบง่ายแต่ยังคงเงางาม เขาจำได้ดีว่าแม่ใส่มันทุกวัน ก่อนจะถูกถอดเก็บไว้เพราะกลัวหาย เพียงแค่เห็นสิ่งนี้น้ำตาเขาก็ไหลพรากอีกครั้ง เขายกสร้อยขึ้นแนบหน้าผาก โลหะเย็นจัดแตะผิวจนขนลุก กลิ่นจางๆของแม่ยังติดอยู่ เหมือนอ้อมกอดที่เขาไม่มีวันได้คืน มือของเขาสั่นจนสร้อยแทบหลุดร่วง เขากำมันแน่นราวกับจะหลอมรวมเข้ากับใจ เสียงหัวใจเต้นทีแรงราวกับกลองรบ ตีซ้ำความรู้สึกผิดให้ลึกลงไปทุกขณะ สายตาเหลือบไปเห็นรูปถ่ายเก่า เป็นภาพแม่ยืนยิ้มข้างบ้าน รอยยิ้มนั้นอ่อนโยนจนหัวใจเขาแตกสลาย เขาทรุดนั่งลงอีกครั้งกอดรูปไว้แนบอก เสียงลมกลางคืนหวิวผ่านหน้าต่าง ม่านไหวพลิ้วเหมือนมีใครเดินผ่าน เงาบนผนังยาวเหยียดบิดเบี้ยว เขารีบหันไปมองด้วยหัวใจเต้นรัว ในวินาทีนั้นเขาเหมือนเห็นเงาร่างแม่ สายตาอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความเศร้า ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงกลับไม่เล็ดลอดออกมา เขายื่นมือออกไปทั้งน้ำตา แต่เงานั้นเลือนหายไปในความมืด เหลือเพียงความว่างเปล่ากัดกินจิตใจ และเสียงสะอื้นที่ดังขึ้นอีกครั้งจากลำคอเขาเอง เขาทรุดตัวลงกับพื้นเย็นแข็ง หัวเข่าเสียดสีกับไม้จนเจ็บแปลบ แต่ความเจ็บกายกลับไม่อาจเทียบได้กับความเจ็บในใจ น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด มือเขายังกอดรูปถ่ายไว้แน่น กระดาษเก่าเริ่มชื้นเพราะหยดน้ำตา ภาพรอยยิ้มของแม่เบลอเลือน แต่กลับชัดเจนที่สุดในความทรงจำ เขาพึมพำขอโทษซ้ำๆ เสียงสั่นพร่าเหมือนลมที่กำลังขาดหาย ทุกคำที่ออกมาเหมือนเข็มทิ่มแทงหัวใจ ยิ่งพูดยิ่งเจ็บยิ่งรู้สึกถึงบาปที่หนักอึ้ง ไฟในห้องกระพริบวูบอีกครั้ง เงามืดยาวทอดคลุมไปทั่วมุมบ้าน เสียงลมแทรกเข้ามาในซอกหน้าต่าง ดังคล้ายเสียงคร่ำครวญโบราณจากที่ไกลแสนไกล เขาหอบหายใจแรง เหมือนร่างกายไม่ยอมเชื่อฟังอีกต่อไป หัวใจเต้นกระแทกอกจนเจ็บร้าว ราวกับจะระเบิดออกมา เขาลุกขึ้นยืนอย่างทุลักทุเล ก้าวช้าๆไปที่กระจกริมผนัง ในเงาสะท้อนเขาเห็นใบหน้าตัวเองซีดเซียว แต่กลับรู้สึกเหมือนมีเงาอีกคนซ้อนอยู่ข้างหลัง เขารีบหันกลับไปทันที ดวงตาเบิกกว้างมองไปทั่วห้องว่าง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงเสียงนาฬิกายังคงเดินต่อไปอย่างเย็นชา เหงื่อเม็ดใหญ่ไหลจากขมับ ไหลลงมาตามคอจนเสื้อชุ่ม เขายกมือเช็ดแต่กลับรู้สึกเหมือนมือสั่นไม่หยุด หัวใจเต้นรัวจนแทบทะลุออกมา เขาหันกลับไปมองกระจกอีกครั้ง เงาที่ควรเป็นของเขา กลับยืนตัวตรงด้วยท่าทีสงบ ริมฝีปากขยับเหมือนกำลังพูดแต่ไร้เสียง เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ฝ่าเท้าเหมือนถูกตรึงไม่ให้ก้าว ดวงตาคู่นั้นในกระจกดูคมชัดเกินจริง ราวกับไม่ใช่สายตาของเขาเอง ความกลัวแล่นเข้ามาอย่างฉับพลัน เขาหลับตาแน่นพยายามตะโกน แต่เสียงกลับติดค้างอยู่ในลำคอ เหมือนมีมือบางอย่างกดทับไม่ให้หลุดออกมา เมื่อเขาค่อยๆลืมตาอีกครั้ง เงาในกระจกหายไป แต่สายตาของเขากลับสะดุดที่สร้อยในมือ ซึ่งตอนนี้เปล่งประกายแสงแปลกประหลาดออกมา แสงจากสร้อยสว่างขึ้นทีละน้อย อบอุ่นแต่กดดันจนหัวใจสั่นระรัว มันสะท้อนทั่วห้องมืดราวกับเปลวไฟเล็กๆเต้นไปตามจังหวะลมหายใจของเขาเอง ดวงตาเขาจับจ้องสร้อยไม่กระพริบ เหมือนถูกดึงดูดลึกลงไปในความลับบางอย่าง เสียงแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นในหัว ไม่ใช่เสียงของเขาแต่เป็นเสียงที่คุ้นเคย เจ้าทำให้แม่เจ็บปวด ถ้อยคำลอยวนก้องชัดเจน ทุกคำเหมือนคมเข็มทิ่มแทงเข้าในอก ร่างเขาสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่อยู่ เขาทรุดนั่งลงอีกครั้ง มือยังคงกำสร้อยแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน ความเย็นจากโลหะแผ่ซ่านเข้าสู่กระดูก แต่ก็สอดแทรกด้วยพลังบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เสียงนั้นยังดังต่อเนื่อง คราวนี้ฟังชัดเจนราวกับกระซิบข้างหู สมบัติไม่ใช่สิ่งที่แม่ต้องการ สิ่งที่แม่รอคือความรักจากเจ้า หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด น้ำตาเอ่อคลอจนมองไม่เห็นสิ่งรอบตัว ทั้งร่างสั่นสะท้านราวกับจะถูกฉีกออกเป็นเสี่ยง และในความพร่ามัวนั้นเขาเหมือนเห็นเงาร่างมายืนอยู่ตรงประตูห้อง เงาร่างนั้นนิ่งสงบ ใบหน้าอ่อนโยนดังเช่นที่เขาเคยจดจำ รอยยิ้มบางๆแผ่วเหมือนแสงจันทร์ยามค่ำคืน สายตาเต็มไปด้วยความเมตตามากกว่าความโกรธเคือง เขายกมือสั่นเท้ายื่นไปข้างหน้า เสียงสะอื้นพรั่งพรูไม่หยุด แม่โปรดให้อภัยลูกด้วย คำพูดนั้นหลุดออกมาจากหัวใจที่สลาย เงานั้นไม่ได้ตอบ เพียงก้าวช้าๆถอยห่าง แสงจากสร้อยในมือค่อยๆเลือนหาย เหลือเพียงความเงียบสงบปกคลุมทั่วห้อง เขาทรุดลงกอดผ้าพันคอและรูปถ่าย ในอกยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสำนึกผิด แต่ภายใต้ความเศร้าเขากลับสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นบางเบา ราวกับแม่ยังคงอยู่ใกล้ไม่เคยจากไปไหนจริงๆ บ้านที่เคยเป็นเพียงเปลือกว่างเปล่า ตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงสะท้อนของความทรงจำ เขาหลับตาลงอย่างเหนื่อยล้า พร้อมตั้งสัตย์สัญญากับตัวเองว่าจะไม่ใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อโลภะอีกต่อไป แสงแรกของเช้าวันใหม่ค่อยๆส่องลอดหน้าต่าง ความมืดที่ปกคลุมทั้งคืนค่อยๆสลาย แม้แม่จะไม่อยู่ตรงนี้ แต่ในหัวใจของเขาเสียงอ่อนโยนนั้นยังคงดังไม่รู้จบ